สบายดีป่ะลุง
สบายดีป้าลุง พบกับช่องน้องมอสคือเก่าป้าลุง มื้อนี้กินข้าวป้าลุงเอ้ย
เอาบัวละพาน
ไม่เหรอ
กินกับตำนี้
มันเข้ากันบ่ แม่นผักอีตู่
<laughs> กินนั่นแหละ ครับ
ผักลอยพี่น้อง
ผักลอย
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง แม่น้องเดือนเป็นตากล้องให้น้องมอสพี่น้องเอ้ย
ทอด กินข้าวกับทอดโครงไก่ แล้วก็ตำบักถั่วป้าลุง
เอาดำกินแล้ว
ตอนเที่ยง กินข้าวเที่ยง
ข้าวเช้ายังบ่กิน
บ่ได้ข้าวเช้านี่นะ ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยง
ลดความอ้วน แบบแม่น้องเยี่ยมนะเบิดมื้อแม่นะ ข้าวผู้เดียว
ยังบ่จ่อยเนาะป้า
ลืมขึ้น
ก็คือมื้อที่หาเหือยังจ่อย
ลดความอ้วนเนี่ยป้าเอ้ย ไปลดนี่ได ให้โลกมาหาหลายนะบ่ลดกัน
น้องมอสก็สงสัยอัน อยากได้เมียอยู่พี่น้องเอ้ย จ่อยลงจ่อยลง
บ่ได้ไปลงไอ้ข้างห้าอยากได้
เนี่ยเป็นนั่นเนี่ยเป็นนี่ เจ้าอยากได้เมียบ่จัก บ่ได้เมียเจ้าว่าแข็งแรงปึ้งๆ บ่จัก
เจ้าว่าอ้วนมาจากนอกในเมียเนาะ เอาซะลูกเอ้ย
เอา
กระดองเส้นหาขาทีแล้วไว้เลย
ตายหมดเลย
ตายผู
คันเอาก็เอาอันผู้เฮ็ดกับข้าวเก่งยังไคเด้เนาะ พอสิได้อ้วนแหน่ ถ้าเมียก็เฮ็ดกับข้าวบ่เป็นก็สิให้ขี้จ่อยกว่าเก่าแล้ว
แล้วก็มีแต่มอดเห็ดเพราะมอดเห็ดมีแต่แนวเดียวต้มมาม่าอย่างเดียว
ขนาดต้มมาม่ายังบ่แซ่บเลย ขนาดเขาปรุงมาให้ได้
<laughs>
เฮ้ย หยอกน้องมอสพี่น้องเอ้ย แล้วน้องเดือนก็มาแวะหลิ้น ออกมาส่งอันสบู่ให้เขาเจ้า สบู่หน้าขาว ใส่แล้วขาว ใส่แล้วใส แม่น้องเดือนบ่ได้ใส่เด้อพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ขาว <laughs> คนขายแต่บ่ได้ใส่
จะขายสบู่บ่
แม่น
เอาคืออันผู้ค้าคือหนาคือว่าขาวเขา
อ้าว ก็ขาวส่ำนี้ เดี๋ยวจะเบิ่งผิวเอื้อยดู
ผิวดำ
ผิวดำหนาส่ำนี้ก็โอเคแล้ว ไปหน้าขาวกว่านี้อีกห้วย
ว้าว
ไปเล่นโคลน พี่นั่งโคลนแล้วเนาะป้า <laughs> หน้าขาวกว่าโคกอยู่
หน้าขาวกว่า
ขนาดผิวดำหนาได้ส่ำนี้ก็โอเคแหละ ภูมิใจแหละส่ำนี้ก็
แม่นนะ หนาวมีผา
แต่เป็นงานไปลงไง
เดี๋ยวเอื้อยขาวน้องเยี่ยมสิแนมนำอยู่ดอก รอลุ้นอีกเดือนหนึ่ง ผิวเอื้อยสิขาวขึ้นมา แน่ บ่แม่นหยังได้เอื้อยไปบนไว้แหละ <laughs> บนให้ผิวขาว
นึกว่าไปซื้อครีมทาผิวอันน่ะ ราคา 500 นะ
บ่ไหวดอก เอื้อยบ่มีเงินปานนั้น
ซื้อมาเลยค่ะ
ซื้อมาเลย
ถ้าจะเป็นสีสองอาทิตย์แล้ว
ป๊าด บ่ป่า น้องเยี่ยมใส่ครีมทาผิวขาวผัดบ่อบ
เปิดดูแล้ว
โอ้ แขนเพิ่นก็ใสขึ้นได้เนาะ
บ่ บ่ใส่ ใส่บ่อบนั่นก็บ่ค่าแล้ว
เพื่อน แค่ว่าน้องเยี่ยมเอาแพทย์นะ สีเอาไว้ให้เขาเจ้าไล่ราคาแป้ง แป้งเลยป้องราคาแท้สิจุ๊บสลังสิเอาหาคาดอง
เลย
น้องเยี่ยมมีรับลมพรมในพี่น้องเอ้ย ไปลอยเอาครีมอันทาผิวขาวมาบ่บอกแม่น้องเดือน หลักสวยหลักงามอยู่คนเดียวเฮาละบ่ฮู้
มาหลักสวยหลักงามคนเดียว
ไปหลักอันใส่ครีมทาผิวขาวก็บ่บอกเอื้อย
เรียกกับพวกอยู่เรื่อง
MM นะ เอื้อยนั่นแหละแต่อยากได้ยังบ่มีเงินถอย มันแพงโพด
จะผู้บ่อยากไปได้ก่อนเนาะอะไร
แต่ผู้เงียบๆนะเอาก่อน ถอยก่อนพี่น้องเอ้ย ไกลโพด ไกลโพด
ซื้อมาแบบนั้นแล้ว หักไปขอยท่า
เอา ก็แล้วว่าทาดูๆ
มึงได้กินจะฆ่าแล้วก็ท่า มึงได้กินเบียร์ท่าแล้วก็มาท่าแล้ว
ตำบักถั่วกับอันทอดไก่ตัวได้แซ่บ
ฮะ
แต่ไปเทิง
ตัวนี้แซ่บ ตัวนี้กว่า กินอยู่คู่มื้อ กินอยู่คู่มื้อก็ไม่เบื่อ
อย่าบอกให้น้องมอสอิ่มเลย กินข้าว 4 นาทีอิ่ม เลิศค่ะน้องมอส
กูอิ่มแล้ว
เอื้อยน่ะสิบ่ลอง MM เอื้อยสิลอง M9
คุณน่ะ
อะลี
เก้ามันเป็นยังเอ็มเก้า
ครีมทาผิว M9
แบบกระปุกมันน่ะบอก
กล่องกลมๆ
เออ นั่นแหละ กล่องกลมๆน่ะ
แต่บ่แม่นแบบของสาวนาดใส่หลาย ของสาวนาดใส่อะมันสิขวดละพัน ของเอื้อยมันถูก
เพื่อ
350
จะใส่ข้าวก่อนไปซื้อ
เออ คันเอื้อยใส่ขาวแล้วขวดละ 400 หลาย
ป้าตัว
คันเอื้อยใส่บ่ขาวตอนนี้นะ คันเอื้อยอันบ่ทันใส่คือตอนนี้นะขวด 350 คันเอื้อยใส่ละขาวแล้วขวด 400 <laughs> อ้าว ตอนนี้บ่ทันแหละ อันการันตีว่ามันสิขาวเนาะ แล้วก็ขายราคาปกติ อันใส่ราคาเขาก็การันตีเลยเด้ว่ามันใส่ดีเด้
เออ เกย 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 เกย
ราคาก็ต้องขึ้น บ่เพิ่มให้ 300 อีก ไม่ได้ทาหรอกค่ะ
<laughs>
ตอนนี้แม่น้องมอสกำลังสิหดเห็ดปะลุงเอ้ย จะฮอดขั้นใดเลยเห็ดเฮากะ ฮะ โจตามด้วยนี่ นี่สิ
เห็ดผลไวอีหลี
กำลังเป็นโจ เอ้า เห็นผลแล้วปะลุงเอ้ย ใกล้สิได้กินดอกมันแล้วแหละปะลุงเอ้ย กำลังออกดอก กำลังเป็นโจ
โจน้อยๆ
ดำๆ เห็นบ่ปะลุง เป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่เนาะ
นี่ นี่จะเบิ่งดูผักตัวนี้
หึ
เป็นดอก
อันนี้
แม่น
โอ้ย เอาขนาดปะลุงเอ้ย โคตรเอาเลย ป้าโตว่าเย็นวูบเลย กำลังหดลงเลย หดทั้งพื้นก่อน
สบายดีพี่น้อง
เฮ้ย แม่ มันถึกดอกมันให้แม่จะหดนะ หดบ่ให้ถืกแวะ บ่หดไปถืกอันทางในมันปะลุงเอ้ย หดเอาแต่ทางนอกมัน บ่เห็นหัว หัวบูด เฮาก็เป็นดอกไปเลย สวนเฮานี่ก็บ่ได้เฮ็ดนั่นเลย แดดขนาดบ่ลงมื้อนี้ พ่อน้องมอส ปะลุงกำลังกินข้าว พ่อน้องแคนกะ
ทางนี้กำลังแล้วแล้ว
แล้วเป็นที่เยี่ยมห้อยบ่ลงข้างนี่ ถ้าแต่สาบบ่
แม่น ตัวนี้ก็อีก กินข้าวเที่ยงแล้วก็ขึ้นไปตีไปแล้ว
ต่อไปเลย กินข้าวเที่ยงแล้วขึ้นไปตี ใช้ช่างเอาช่างเอาไปใช้ละบัดนี้
ลุงเราเมือเฮือนพักผ่อนข้าวหนึ่งกินข้าว
อ๋อ กินข้าวแล้วช่างนะ
เราเมือกินข้าวเฮือนมาเลย
โอ้ ช่างมากินข้าวอยู่เฮือนมาลุงเอ้ยมื้อนี้ โอ้ ข้าวน้ำมัดสิบ่เบิดกับบาดนี้นะปะลุง <laughs> กินข้าวแล้วมาติดอีกก็เละปะลุงเอ้ย เลยอยู่หน่อยหนึ่ง แล้วเราก็สิมาเฮ็ดข้างนี้บ่บัดนี้
สิสาบข้างนอก
สิสาบ
โดย
สาบก่อนบ่
แม่น สาบข้างนอกก่อน
บ่ทันละปูพื้นบ่
บ่ บาดนี้หลังจากว่าเทพื้นแล้วเนี่ย อันนี้ลงไปก็สิมาสาบใน สาบนอกก่อน
สาบนอก
แม่น สาบข้างนอก
ทางนี้บ่ทันเฮ็ดบ่
ทางนี้ยังสิเอาดินเข้ามาเบิด จังสิก่อขึ้น ทางนี้มันง่าย
อ๋อ
ตอนแรกมันขึ้นยาก เอาเครื่องอุปกรณ์ เครื่องอันนี้เข้ามายาก คนยังเข้ามายากเลย
ใกล้สิแล้วแหละปะลุงเอ้ย
อีกภายในอีกจัก 4 วัน
4 มื้อ
แม่น คือสี่
4 มื้อ ประมาณเห็นผลบ่ลุงไอ้ 4 มื้อ
อันนี้ก็ได้ 5 มื้อแล้วนี่
5 มื้อบ่พาเทศมานี่
5 มื้อนี่แล้วเนี่ย
อ๋อ เฮ็ดมื้อแรกกะมื้ออื่นเนาะ มื้อแรกเฮ็ดมื้อนี้ก็มื้ออื่นเขาก็มาส่งเห็ด
แม่น
เห็ดเฮาก็หาได้ 5 มื้อแล้วบ่ลุงไอ้เห็ดกะ เขามาส่งได้ 5 มื้อเลย
ไปเฮ็ดเต็มมื้อนะ 5 มื้อนี้ สอดคำแต่ละมื้อมันจะเทคาดแล้วก็ฟ้าไว้มื้อนี้นะ มื้อนี้คือสิเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยบ่ลุงเอ้ย แอบทั้งข้างติดลูกแก้วเรียบร้อยบ่ลุง
เอาสองแสนไหนอ่ะ มันก็ว่าได้ 4 มื้อ
ฮอดนี้น้องมอสสิขอลาไปคลิปแล้วปะลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสแหน่เด้อปะลุง ถ้าพ้อกันคลิปหน้าปะลุง สบายดี